สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์และ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่านและ FC ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา คืนที่ผ่านมาและวันนี้จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอะไร ส.โรจน์อุบลจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็น้องอุ๋งอิ๋งของเราก็ มีน้ำใจครับ มีการให้กำลังใจกับนักดนตรีนักเรียนเชื่ออะไรต่างๆ คือมีน้ำใจให้ต่อทีมงานวง สำหรับน้ำใจปีใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ถือว่าสุดยอดมากครับสำหรับน้ำใจ สำหรับคืนที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อคืนนี้ FC พ่อพ่อแม่แม่ก็เดินทางมาให้กำลังใจอย่างหนาแน่นเช่นเคยนะครับ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์และวันนี้ก็จะเดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่วัดพิกุลทอง ตำบลชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้อง FC น้องอุ๋งเพชรบ้านแพง และอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องอุ๋งเพชรบ้านแพงเยอะๆนะครับ เย็นนี้อยู่ที่วัดพิกุลทอง ตำบล <coughs> ชุมพวง อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ